เปิดภาพล่าสุดน้องคิดลูกชายรถเมล์คะนึงนิจครบ 1 เดือนแล้ว น่ารักมาก หลังจากแต่งงานกับบอลสุเมธสามีนักธุรกิจหนุ่มนอกวงการเมื่อปีพ.ศ. 2563 ล่าสุดรถเมล์ก็ได้คลอดลูกชายมาแล้ว หลังรอมา 2 ปีกว่า ซึ่งหนุ่มน้อยมีชื่อว่าน้องคิดที่มาจากชื่อจริงของคุณแม่ที่แปลว่าคิดถึงเสมอ เกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปี 2565 เวลา 6:59 น.น้ำหนักแรกเกิด 3,350 กรัม และส่วนสูง 52 เซนติเมตร ล่าสุดน้องคิดมีอายุครบ 1 เดือนแล้วค่ะ คุณแม่รถเมล์ที่ทุ่มเวลาให้กับน้องคิดอย่างเต็มที่ ความน่ารักของน้องคิดยิ่งทวีขึ้นทุกวัน ว่าแล้วไปรับชมภาพล่าสุดกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ